สวัสดีจ้าท่านผู้ชมที่น่ารักนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ มามากินข้าวนำยายจ้า ซุปหน่อไม้อาหารอีสานจ้า ต้มไก่อายหวนๆอยู่เลยจ้า <laughs> ตำซั่วขนมจีนจ้า ใส่บักฮุงน้ำด้วยค่ะ รสเด็ดเผ็ดๆเลยจ้า ซีดๆเลยลูกสาวตำให้จ้า คืออยากเฮ็ดเวียกละอยากกินเผ็ดๆจ้า ก่อนอื่นกับขนมสองเม็ดก่อนจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งกระติบนะคะ มาค่ะมา มาเด้อ มากินน้ำยาติ๋วเด้อบัดนี้เด้อ อืม เอิ้นพี่เอิ้นน้องเบิดสุคนละเด้อ มาค่ะมา เอาอันใดก่อนเนาะ ตำซั่วเนาะค่ะเนาะ แนวแซ่บๆนี่นะแนวคิดอยากนี่ละ ตำซั่วแซ่บๆเลย อืมเผ็ดละจ้ะพี่น้องจ๋า อืมยายขอกินมือเด้อตำซั่ว กินทั้งมือกินทั้งช้อน ช้อนสิซดแกง ต้มไก่จ้ะ ต้มส้มไก่ ซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้ ลองแซ่บเลย อืม ตำซั่วเผ็ดๆ ซดแกงฮ้อนๆเบิดเท่านั้นจ้ะ ข้าวก็ฮ้อนๆมีแต่น้ำฮ้อนๆเข้ากันจ้ะ อืม แซ่บๆ ว้าฮ้อน <laughs> แกง ทีแรกว่าจะต้มใส่บักโตน แล้วยังบ่ได้ปอก เรียกว่าแม่เอาไว้แกง ใส่ไก่สาวซ้ำ ก็เลยอยู่ ตัวหน่วยใหญ่ๆ เอฟ ซี ส่งมาให้ ได้ไปไก่เนี่ย อืม เดี๋ยวสิเอาไว้ ของสั่นมองเฮ็ดของขาย แซ่บจ้ะ มาเด้อ พี่น้อง หิวแห้งเลยเนี่ย ช่วงนี้ไปบ่ท่วงบ่ทันกับ เดี๋ยวปีใหม่เราจะติวจะโทษไทเด้อไผก็ได้ ช่วงนี้ยุ่ง ส่งลูกค้า ส่งของลูกค้า แซ่บแห้ง กะลำเหลือ ตั้งแต่มื้อกินหมูกระทะ โอ้เผ็ดหลายพี่น้อง อืม แซ่บเบิดทุกอย่างอร่อยยามหิวจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ก็แซ่บ อ่า เผ็ดหลายพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ให้มันได้กินข้าวกับข้าวปุ้นจ้าตำซั่วข้าวปุ้น เผ็ด โอ้ย เผ็ด มันฮ้อน ตำบักหุ่งเผ็ดๆสดแกงฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มาเริ่มมาเริ่มมาสดน้ำจะสิวเด้อ อืม ตอนไก่มัน คุยซุปหน่อไม้ก่อน ยายติ๋วขอจบกินคำนี้ขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อ มันจะยาวยายติ๋วจะบ่เฮ็ดคลิปยาวจ้ะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เขามากินข้าวนำยายติ๋วจ้ะ บ๊ายบาย love love ทุกคนจ้า